สวัสดีครับทุกคนอาหุอาฮิอาหุอาฮิคลิปนี้คือพี่พีมีความสุขมากๆเลยนะครับทุกคนนี่ครับ ทีมสีเหลืองของพี่พีนะฮะโกฟี่กูเบอร์นะครับอยู่อันดับ1นะทุกคนคะแนนทิ้งห่างไปประมาณทั้ง40 กว่าล้านนะครับทุกคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะก็ตอนแรกๆนะครับพี่พีเลือกอันนี้ใช่ไหมหลายคนก็บอกโอ้ยพี่พีเลือกอะไรก็ไม่รู้ทีมฟ้าเนี่ยมีคนดังอยู่เยอะทีมแดงก็มีคนเก่งอยู่แยะเป็นไงครับตอนนี้ครับทีมเหลืองของพี่พีเนี่ยทิ้งห่างจากทีมฟ้าทีมแดงของพวกน้องเนี่ยไปไกลลิ้ว ฟ้ากับดินนะครับน้องๆพี่อยู่บนฟ้าส่วนน้องเนี่ยอาจจะต้องอยู่บนดินก่อนนะครับน้องๆส่วนใครที่อยู่ทีมสีเหลืองกับพี่พีนะครับโอ้ยดีใจด้วยนะครับเราก็จะได้ของรางวัลเยอะๆไปพร้อมกันนะครับทุกคนโอ้โหเป็นไงครับนี่ฮะเป็นไง ทีมสีเหลืองของผมนะครับตึงๆทั้งนั้นนะฮะแต่ละคนนี่หาได้เกินแสนเกินหมื่นนะครับผมส่วนพี่พีดูครับได้440นะฮะเอ้ยได้404นะฮะถึงช่วยน้อยแต่ช่วยนะครับทุกคนก็นี่ฮะจ่ายได้1,500ก็จะเปิดกล่องนี้นะครับทุกคน ตอนอันนี้จะเปิดกล่องได้ตอนที่ faction N นะครับถึงจะนี่ฮะถึงจะเปิดกล่องได้นะครับสำหรับ faction N นะฮะทุกคนเห็นไหมครับก็บอกแล้วให้อยู่ทีมสีเหลืองไม่เชื่อพี่พี ทีมแห่งดาวตลกเห็นไหมหัวเราะเฮฮาเนี่ยเห็นไหมแค่ดูรูปก็รู้แล้วว่าแบบทีมเนี้ยแบบ friendly สุดๆแล้วแถมมีแบบที่โชว์อย่างนี้โชว์ตัวอย่างนี้ด้วยเห็นไหมก็คือมาอยู่เหอะครับทุกคนก็ตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้เลือกนะฮะแนะนำมาสีเหลืองนะครับทุกคนสีเหลืองดีสุดๆเลยนะทุกคนผมแนะนำสุดๆเลยนะสีเหลืองนะครับทุกคนก็วันนี้ก็จะมาแบบอวดทีมนิดนึงนะทีมปัจจุบันของพี่พีประมาณไหนนะทุกคนนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาขิงบวกอวดอะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวพี่พีจะลงนี่นะ ลงนี่เลยครับด่านยากสุดเลยนะครับทุกคนไปดูกันเลยนะฮะนี่เป็นเซตปัจจุบันของพี่พีนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่ามันโหดแค่ไหนนะครับทุกคน มาดูทีมพี่พีกันนะครับนี่ครับทีมพี่พีจะประกอบด้วยแบนกิ๊กนะครับสควิดวาร์ดนะครับผมแล้วก็ตัวฟาร์มเงินคาสติกครับนะครับแล้วก็ตัวหินนะฮะแต่เปลี่ยน buff ใหม่เป็น buff หมีนะทุกคนแล้วก็เป็นตัวนี้ครับซีแบร์นะฮะ buff ขวดนะครับแล้วก็เป็นดีมแกลลี่นะฮะ buff ขวดเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมริชาร์ดนะครับผม5ดาวนะเดี๋ยวตัวนี้จะมารีวิวให้ดูเป็นคลิปแยกนะทุกคนนะครับเพราะว่ามันแบบผมพี่ปั้นมานานมากกว่าจะได้มานะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าปั๊บวางตัวละครกันเลยนะฮะไปกดไปเลยคูณ5ครับโชโดโชเดะนะฮะมาฮะก็บอกแล้วครับให้อยู่ทีมเหลืองก็ไม่อยู่กันนะเด็กๆปัจจุบันนี้เป็นไงครับก็เหลืองชนะอ่ะเหลืองตึงอ่ะเหลืองตึงอ่ะ <laughs> ก็ส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ทีมเหลืองจริงๆก็ไม่เป็นไรนะฮะอยู่ทีมไหนก็ ถือว่าทุกทีมเก่งเหมือนกันหมดแหละแต่แค่ทีมที่เก่งกว่าแค่นั้นแหละเนาะก็ขออภัยจริงๆนะครับอุ้ย เอ้ยวางผิด โอเคโอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้เกือบแล้วนะฮะเมื่อกี้วางผิดวางดินแกลลี่ผิดด้วยไม่เป็นไร ฟาร์มเงินก่อนฟาร์มเงินก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็เดี๋ยววางตัวปลานี่ก่อนนะฮะปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกเอ้ยไม่ใช่ปลาปลาบึกปลาบึกปลาบึก โอเคปึ๊บปึ๊บปลาไล่กัดไปเดี๋ยวเราขยายตรงนี้นะฮะ มาวางไปตรงนี้แทนโจเดะโอเคให้มันช่วยตรงนี้แทนนะฮะอ้าวแพ้เลยโอ้โหเอาใหม่ครับทุกคนพี่จะเอาใหม่ มาเปลี่ยนด่านนะครับแต่เป็นระดับยากสุดเหมือนเดิมนะทุกคนแต่เปลี่ยนด่านใหม่นะทุกคนเพราะว่ามันด่านเหมือนมัน reset นะฮะโอเคเราก็วางตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับนี่ฮะตัวนี้ปึ๊บวางไปก่อนเลยแล้วกดคูณ5ไป คราวนี้พี่จะไม่พลาดแล้วทุกคนพี่พลาดไปนิดนึงอ่ะนี่วางตัวฟาร์มเงินตรงนี้ก่อนแล้วกันตัวฟาร์มเงิน1ตัวแล้วก็ อัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนปั๊บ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 โอเค แล้วก็ตัวนี้ดีมแกลลี่นะฮะวางไปเลยครับ4ตัวนะฮะเยอะๆไปเลยโอเคให้มันช่วยตีต้นเกมไปก่อนนะแล้วก็นี่ฮะตัวนี้ นี่พี่จะวางตัวนี้ด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้เก่งนะฮะ ริชาร์ดคุงนะครับทุกคน damage โคตรเวอร์เลยทุกคนตัวนี้นะฮะนี่ เดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้งก่อนแล้วกันออกเอามาวางเป็นตัวนี้นะฮะตัวหินนะฮะปั๊บโอเค อัปเกรดตัวหินหน่อยให้มันกว้างๆนะฮะ โอเคบอกเลยฮะตัวหินนี้ฮะ buff ซีแบร์โคตรโหดนะเพราะว่ามัน damage 60,000เลยทุกคนนี่นะฮะเห็นไหมคือแรงจัดนะครับต้นเกมสบายสบายชิวๆถึงจะตีช้าขึ้นนะแต่มันก็ไม่ช้าขนาดนั้นนะครับก็ยังพอตีตัวละครที่อยู่ในวงได้อยู่ดีนะฮะโอเคอัปเกรดไปแล้วปั๊บต่อไปนะวางซีแบร์ต่อนะครับ ซีแบร์ตรงนี้แล้วกัน เมื่อกี้วางได้อยู่เลย นี่ไงได้ละปั๊บ up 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 ไป up ไปนะฮะ แล้วก็ up ไปปั๊บกดไป แล้วก็กดไปอีกรอบนึงโอเคตันแล้วซีแบร์ของเรานะครับทุกคนนี่ฮะ ต่อไปก็วางริชาร์ดตรงนี้ต่ออีกตัวหนึ่งปั๊บโอเคริชาร์ดคุงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงครับเซตนี้ของพี่พีเป็นไงโหดไหมก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ก็แค่แบบเก่งที่สุดในทีม เหลืองแล้วกันเนาะ <laughs> โคตรโม้เลยฮะก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้อยู่ในทีมไหนนะแนะนำทีมเหลืองนะครับทุกคนหรือใครที่มี Robux หน่อยก็เปลี่ยนเป็นทีมเหลืองได้นะครับทีมเหลืองนี้ดีจริงๆนะบอกเลยครับโคตรคุ้มค่าในการมาอยู่ทีมเหลืองนะทุกคน โอเค โจมตีไปโจมตีไปนะฮะอัปเกรดให้ทุกตัวตันให้หมดเลย มาแล้วมาแล้วโอ้ยค้าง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  lag ไว้ lag ไว้บอสมา lag เลยเนี่ย อัปเกรดไปโอเคอัปเกรดตัวนี้ด้วยนะแบนกี้สกิดวาดนะถึงมันจะได้เบ็ดน้อยแต่อัปเกรดไปก็ช่วยได้นิดนึงนะฮะโอเคอัปเกรดไปปึ๊บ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  แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนโอเคอยู่นี่วางเลยป้าบโอเคน่าจะวางครบทุกตัวแล้วตอนนี้นะครับนี่ฮะครบหมดแล้ว ไม่น่าจะขาดอะไรแล้วนะตอนนี้นะฮะนี่เป็นไงครับเซตพี่พีเซตที่โหดที่สุดของพี่พีนะตอนนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวถ้าเกิดพี่พีมีเซตที่โหดกว่านี้พี่พีจะมาอัปเดตให้ดูกันนะฮะแต่เซตที่นี้ก็แบบเล่นได้ทุกด่านชิวๆแล้วเนาะไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรมากมายแล้วนะฮะมีแค่เซตนี้ก็สบายๆชิวๆแบบ easy easy life แล้วนะทุกคนโอ้โหดูครับ monster แทบไม่ได้จากไปเอ้ยไม่แทบไม่ได้เดินไปไหนไกลอ่ะทุกคนตายหมดนะฮะ อาจจะมีหลุดบ้างนิดหน่อยนะแต่ก็ไหวอยู่ดีนะครับเพราะว่าตัวละครเรามันทางระยะใกล้ระยะไกลมันแบบมีหลาย damage ที่ครบเครื่องนะครับทั้ง damage แรงๆก็คือเป็นตัวของตัวหินนะเอ้ยหลุดโอเคไม่เป็นไรหลุดนิดหน่อย แต่เกิดตัววิ่งไวตัวนี้ของเรามันตีไม่ทันไป จริงด้วยถ้าเกิดตัววิ่งไวตีมันตีไม่ทันเท่าไหร่นะฮะ เสียดายนะพี่ๆอยากได้ buff ขวดไงแต่ก็ใช้ทดแทนเป็น buff หมีไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่ายังไม่มี buff ขวดไงทุกคนโจมตีไปโจมตีไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหออกมารัวๆเลยฮะ มาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้ว เป็นไงครับทุกคนเป็นไงครับเป็นไงครับบอสตายไหมตายครับเป็นไงครับเล่นด่านยากสุดก็ชนะแบบ easy easy อ่ะทุกคนง่ายเกินนะครับ เป็นไงบ้างครับเซตนี้พี่พีโหดไหมครับแล้วก็ทีมเหลืองพี่พีนะดีใจมากๆเลยนะฮะคลิปนี้ก็คือมาแบบดีใจโชว์ๆเฉยๆนะทุกคนแล้วก็ใครที่ต้องการตัวละครนะฮะแล้วต้องการซื้อตัวละครนะครับซื้อได้นะครับกับพี่พีนะพี่พีขายตัวละครนะครับผมนี่ฮะลองดูนะสนใจตัวไหนก็ลองทักมาถามได้เลยนะฮะทุกคนเพราะว่าพี่พีคลังมันจะเต็มไงพี่พีก็อยากจะขายโละเหมือนกันนะแต่ตัวละครพี่พีมันเทพๆทั้งนั้นเลยก็เลยแบบว่าไม่กล้าย่อยทิ้งไงเพราะมันแบบเห็นไหมมันดูดิมันเทพๆทั้งนั้นเลยนะฮะก็เลยไม่กล้าย่อยทิ้งนะครับส่วนใครที่อยากจะได้ตัวละครเทพๆนะฮะก็ลองทักมาเสนอราคาได้นะฮะทุกคนถ้าถูกใจพี่พีจะปล่อยนะไม่ถูกใจก็เก็บไว้ก่อนนะโอเคประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่พีขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับให้ทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ